สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน แม่หยังนี่นา ดอกไม้สวยๆค่ะ แจกันนั้นนี่แม่ต่ายจำได้ ได้จากที่ทำงานเก่าจ้ะพี่น้อง ตอนครบรอบ 30 ปีเนาะจ้ะที่แม่ต่ายครบรอบ 30 ปี ก็เลยได้แจกันนี่เนาะจ้ะนี่ก็จะเป็นของดีไซน์เนาะจ้ะ จะมีป้าย ส่วนอันนั้นก็ ธรรมดาพี่น้อง แม่ต่ายคิดว่าจะเอานี่ไปไว้ห้องรับแขก <coughs> แต่ พุละยามเขาเรียกว่าจั่งใดล่ะยามลูกไปนั่งนั่นแม่ต่ายก็จะ ย้ายอันแจกันมาไว้หม้องนี้ยามลูกนั่งหม้องนั่นก็จะให้เขาเล่นอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะเพราะว่าบางทีแม่ต่ายก็เฮ็ดเวียกอิหยังไปนำแม่นบ่ล่ะจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะไว้อยู่ห้องครัวเนาะ แม่ต่ายมีข่าวดีมาบอกเนาะจ้ะเนาะ ก็ส่ำว่าข่าวดีล่ะสำหรับหนูเนาะจ้ะเนาะ <coughs> นั่นก็คือ ตามที่หนูเคยพูดมาเนาะจ้ะ หนู ได้เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ <coughs> เขียน เข้าไปสมัครหางานเนาะจ้ะ <coughs> เจ็บคอพี่น้อง ทางโรงเรียนอิหยังจั่งซี้นะ สายโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะก็คือไปสมัครงานเองเนาะจ้ะเนาะก็เขียนเข้าไปเขียนประวัติของเราคุณสมบัติของเราอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างอิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ การงานการเรียนอิหยังจั่งซี้เพราะสาเหตุอิหยังซี้ก็เขียนเข้าไป <coughs> ว่าเคยทำงานอิหยังอิหยังซี้แหน่แล้วก็ เคยเรียนฝ่ายใดฝ่ายใดแหน่ <coughs> นั่นล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็เขียนบอกเขานำเนาะจ้ะเนาะว่ามี ลูกสองคนอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเขาก็จะได้รู้เนาะจ้ะเนาะ <coughs> หนู <coughs> ก็กังวลนะพี่น้องก็กังวลทั้งคืนหลายหลายสิ่งหลายอย่างจั่งซี้เนาะก็มันเครียดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า <coughs> ที่ทำงานเก่าของเราก็ ทำมานาน แล้วเขาก็มาปิดแล้วก็ ย้ายเราไป บรรจุที่อื่นจั่งซี้นะแต่เราก็ยังมีบรรจุอิหยังจั่งซี้แม่นบ่คือจั่งบรรจุเป็นเขาเรียกว่าหยังพนักงานถาวรจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ <coughs> แต่ ถามว่าอันจากเราทำงาน 100% แล้วเรา เขาเรียกว่าจั่งใด อยากจะขอ ลดลงมาบ่ทำงาน 100% นั่นได้บ่ได้จ้ะแม่ต่ายก็ทำได้อยู่ แต่มันก็ยากคือเก่าล่ะเพราะว่าก็ด้วยตามที่หนูพูดเนาะด้วยสุขภาพเราด้วยสุขภาพลูกแล้วก็การดูแลลูกแล้วมันก็ ดีเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า สังคมสมัยนี้มันบ่คือสมัยแต่กี้เนาะจ้ะ มันเร็วทันทีอันใดก็ช่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คงสิรู้กัน มัน รวดเร็วเกินไป <coughs> แล้วก็ด้วยการเราจะได้วางแผนหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมเนาะจ้ะเนาะด้วยการ ดูแลลูก <coughs> ด้วยความใกล้ชิดยามลูกใหญ่ขึ้นมาก็จะได้ดู เขาเรียกว่าหยังมี เวลาให้ลูกพร้อมจั่งซี้นะบ่แม่นแต่ <coughs> ไปทำงาน กลับไปทำงาน 100% แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ยังได้เข้าอิหยังจั่งซี้สำหรับหนูเนาะจ้ะแล้วก็คือมันเป็นงานจั่งซั้นเนาะจ้ะถ้าเราจะทำงานเกี่ยวกับฝ่ายการนั้นเขาเรียกว่าหยังล่ะคือจั่งแบบว่า ปฐมพยาบาลพยาเกี่ยวกับอันสายทางนั้นเนาะจ้ะเนาะ <coughs> นั่นล่ะจ้ะ <coughs> ถามว่า ทางนั้นมันก็ได้เงินดีแต่พี่น้องแต่ด้วยความสะดวกของเราเพราะว่า สำหรับตัวหนูหนูคิดว่าหนูก็ ทำมามากแล้วเนาะจ้ะทำมามากแล้วจน เป็นสาวจนว่า จนอายุ ในวัยป่านนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วแต่ หนูก็บ่เคยเว้าอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแต่ก็ ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อ คนอื่นให้ซุคนมีความสุขนะพี่น้องถ้าจะว่าจั่งซั้นน่ะเนาะ แต่ด้วยความ บ่เคย เบิ่งว่าเจ้าของอันน่ะเหนื่อยบ่อิหยังจั่งซี้หนูก็สมัยแต่กี้หนูก็บ่เคยแบบว่าสนใจว่าเจ้าของเหนื่อยบ่การทำงานมากเกินไปอิหยังจั่งซี้มันเฮ็ดให้เรา <coughs> ได้ผลตอบรับมาสำหรับตัวหนูหนูพูดในส่วนตัวหนูเนาะจ้ะ <coughs> ได้ผลตอบรับมาคือเจ็บนั่นเจ็บนี่ได้ผ่าตัดนั่นผ่าตัดนี่ ถ้าถามเรื่อง มือเรื่องแขนนี่อันหนูบ่ได้เคยผ่าตัดแค่ครั้งเดียวเด้อจ้ะ มันหลายครั้งทั้งที่ทั้งพี่ทั้งด้านพี่และทั้งหม้อง มันหลายหลายหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ มันทำให้เรา รู้ว่าการทำงานหนัก <coughs> แต่ด้วยความว่าเรา ต้องมีเงินได้อยู่ได้กินได้ใช้เพื่อครอบครัว <coughs> อิหยังจั่งซี้แม้แต่ว่าหนูบ่เคย อิหยังแต่กี้บ่ได้มีลูกอิหยังจั่งซี้แต่แบบว่าเงินจะหมุนเข้ามาตลอดแต่บ่เคย ถ้าคิดว่าคือแบบว่าห่วงมีแต่ห่วงใยผู้อื่น บ่กล้าปฏิเสธคนอิหยังจั่งซี้น่ะเพราะว่าอยากให้ซุคนได้สบายใจด้วยความด้วยสะดวกแล้วก็เพื่อและบ่อยากจะ การ เขาเรียกว่าหยัง โต้แย้งอิหยังจั่งซี้ มันสะสมมามากมายค่ะพี่น้องคะแต่ถามว่าด้วยความเรา <coughs> อยู่ในมุมนั้น เราเหงาเราเศร้าเรานั่นบ่เราเหงาเราเศร้ามาแต่บ่เคยมีไผมาเบิ่งแยงเราเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะแล้วก็ตามที่หนูพูดหนูก็เคย อันนั้น ปัจจุบันนี้หนูก็เลย search หางานช่วงหนูตอนนี้หนู ลามาเรียนเนาะจ้ะแต่ถามว่าหนูก็ยังป่วยก็ยังป่วยคือเก่าล่ะแต่หนูลามาเรียนเป็นหยังเราคือจั่งลาเรียนอันนานจั่งซี้ได้เพราะว่าเราได้บรรจุเพราะว่าเราได้ถาวรเราก็มีสิทธิ์ ลาได้จ้ะพี่น้องคือจั่งเราลาไป เลี้ยงลูกคลอดลูกอิหยังจั่งซี้นะเพราะว่าเรามีงานประจำจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะแล้วก็ แต่แล้วก็ด้วยการถ้าเราจะไปลาเรียนยาวจั่งซี้เราต้องได้บรรจุเนาะจ้ะเนาะนั่นก็สาเหตุแต่เราก็ต้องขอว่าช่วงใดเราจะลาช่วงใดแล้วเรา สอบเข้าโรงเรียนผ่านบ่อิหยังซี้เราก็ต้องเอาตัวนั้นจั่งซี้นะไปให้ ที่ทำงานอิหยังจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะนั่นล่ะจ้ะนั่นก็คือสาเหตุ <coughs> ด้วยการมาพักฟื้นของหนูพร้อมเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ได้เบิ่งแยงลูกพร้อมเพราะว่า ลูกก็บ่มีไผมีแต่แม่แล้วแม่ก็บ่มีไผก็มีแต่ลูก นี่ล่ะจ้ะวงจรหนูจะเป็นส่ำนี้เนาะ หนูก็เลยอยากจะมาบอกว่า <coughs> ถามว่าเครียดมันโดนบ่เครียดมาโดนแต่หนูก็ทำสำเร็จฝึกงานอัน ในระยะปีครึ่ง1ปีครึ่ง3เทอมเนาะจ้ะหนูก็ทำ เขาเรียกว่าหยังล่ะ ฝึกงาน3สถานที่ที่มันแตกต่างกันเนาะจากเด็กเล็กจนถึงวัยชน หนูก็ทำผ่านมาแล้วแต่ด้วยความว่าลำบากบ่ช่วงเราไปฝึกงานก็ลำบาก แม้แต่ลูกอุบัติเหตุหนูก็ยังทำ ช่วงตอนนั้นแล้วก็มาชดเชยตอนที่ได้ลาเรียนได้ลาจากการฝึกงานจั่งซี้นะเพื่อพาลูกไปโรงพยาบาลตามพี่น้องถ้าพี่น้องเคยติดตามหนูมาหรือจะกลับคลิปไปย้อนหลังดูก็ได้เด้อจ้ะเด้อ <coughs> นั่นล่ะจ้ะ ตอนที่ลีนาเย็บปงเย็บปากหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ตอนที่ทั้งแม่นวิลลีนาไข้ อันจนยาวเป็นเกือบ2 อาทิตย์ทั้งแม่พร้อมก็ได้ขาดงานขาดการแต่ด้วยความได้เฮาอันเขาเรียกว่าหยังล่ะ ชอบ การเรียนสำหรับตัวหนูเนาะจ้ะหนูชอบการเรียนการอยากหาข้อมูลใหม่อยากศึกษาอยากได้ความรู้ใหม่ <coughs> อันนี้บ่แม่นเฉพาะเป็นช่วงตอนเฮามีลูกหนูเป็นจั่งซี้มาแต่ใดมักอ่านน่ะพี่น้องมักอ่านมักแต่อาจ จะพูดบ่คล่องแคล่วอิหยังจั่งซี้คือผู้อื่นจั่งซี้เพราะว่าหนูก็เป็น ถ้าจะพูดว่าติดขัดๆขอดๆเนาะอันมันก็เป็นมาแต่น้อยๆเนาะจ้ะ แล้วก็ บางทีหนูก็ลืมภาษาแหน่เนาะ <coughs> เพราะว่าหนูก็มาอยู่แต่น้อยแต่ด้วยความมาอยู่แต่น้อยเราก็ เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ แยกมาอยู่ของเราเอง หลายปี หลายปี จน ได้สู้ด้วยลำแข้งเจ้าของจนจากบ่มีหยังอะเนาะนั่นล่ะจ้ะ แล้วก็ หนูดีใจ ที่มาถึงวันนี้ หนูก็เลยจะมาบอกข่าวดีพี่น้องเนาะจ้ะเนาะก็วันนี้ก็เว้ายาวเว้าผสมรวมไปเพราะว่าพี่น้องก็จะได้ เขาเรียกว่าจั่งใด มองได้เห็นภาพประมาณนั้นมาคิดเป็นแบบองค์ประกอบอิหยังนำกันจั่งซี้เนาะจ้ะก็คือหนูได้คำตอบ ให้เรียกไปสมัคร ไปสัมภาษณ์จ้ะพี่น้องคะหนูก็ดีใจหนูก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนแล้วก็ขอบคุณ สำหรับบุญที่เฮาทำมาได้เป็นผลประโยชน์เนาะจ้ะเนาะได้ หนูก็ขอบคุณที่โดยที่หนูบ่ได้หวังหยังหลายแต่หนูก็ทำด้วย ตัวหนูและครอบครัวและลูกๆสองคนนี้เนาะจ้ะด้วยแม่วิลลีนาแล้วก็ สามแม่ลูกนี่ล่ะจ้ะ สามชีวิตนี่ก็ ถ้าถามว่าที่เฮาจะได้เสียสละ ถ้าได้เสียสละหนูก็ยอมเพราะว่าหนูก็เคยเสียสละหลายอย่างมามากกว่านี้ก็มีแต่ การเสียสละงานการที่ถาวรแล้วไปอาจจะทำงานโดยที่บ่ได้เป็นถาวรมันก็คือจั่งว่า เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าจะหนูมา สำหรับตัวหนูหนู ต้องหางานเองจะดีกว่าดีสายเฮาเรียนฝ่ายใดมาเพราะว่าหนูบ่อยากจะ นั่งอยู่ซื่อๆน่ะพี่น้องหนูเป็นคนจั่งซี้ถึงแม้จะเป็นวันหยุดหนูก็ตามพี่น้องเห็นออกไปนั่นไปนี่หรือบางทีหนูก็จะทำอยู่ในเรือนอิหยังจั่งซี้จั่งซี้ <coughs> เป็นคนนอนยากถ้าลูกบ่นอน เป็นจั่งซี้จ้ะก็คือเป็นกังวลเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ลูกได้มีความสุขอบอุ่นหนูก็ ดีใจเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะจ้ะหนูก็มาบอกข่าวดี ข่าวดีแต่ก็เป็นด้วยน้ำตานั่นก็คือด้วยความดีใจของหนูเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ ข่าวดีนี่ก็บ่ได้หมายความว่าเราจะได้ข่าวดีว่าเราจะได้งานแต่หนูหมายความว่าข่าวดีด้วยการจุดเริ่มต้นที่หนูหางานและหนูได้คำตอบ ภายใน1วันครึ่งพี่น้องภายใน1วันครึ่งเนาะสำวัน1วันครึ่งนี่ล่ะจ้ะ1วันเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะ ว่าเรียกหนูไปสัมภาษณ์นั่นก็คือเนาะจ้ะเนาะอาทิตย์หน้านี้ นั่นก็คือวันจันทร์จ้ะเราถามว่าหนูบ่ไปโรงเรียนบ่หนูไปแต่หนูจะไปส่งลูกก่อนแล้วหนูก็จะไป สอบสัมภาษณ์ ที่หนู สมัครไปนั่นก็คือหนูสมัครเองเป็นหนูสมัครตามโรงหลอกโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะในเขตเทศบาล อำเภอก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ช่วงที่หนูดีใจนี่ก็คือเป็นหยังเขาคือ ให้โอกาสเฮาเรียกเฮาไป สอบสัมภาษณ์แม้แต่หนูเขียนแม้แต่หนูก็ยังเขียนว่า หนูอยู่ในช่วงเรียนอีก2เดือนหนูจะเรียนจบแต่หนูก็ได้ฝึกงานมาจบแล้วอาจจะเป็นส่วนนั้นก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นส่วนที่หนูเขียนประวัติงานการของหนูที่เป็นมั่นคงอีหยังมาแต่ด้วยสาเหตุอันนี้ อนาคตอาจจะบ่มั่นคงแต่เฮาจะได้มั่นคงก็คือเฮาได้อยู่กับลูกเนาะจ้ะนั่นก็คือ หนูอาจจะเลือกจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะจะดีกว่าเพราะว่าก็ยอมเสียสละการที่มีเงินเดือน ได้ความให้ความอบอุ่นลูกเพราะว่าความอบอุ่นมันหาซื้อบ่ได้จ้ะแล้วก็ความสุขมันก็หาซื้อบ่ได้สำหรับตัวหนูเนาะจ้ะเนาะนั่นก็คือ ถึงจะซื้อมาก็จะบ่มีความสุขนั่นล่ะพี่น้องคะนั่นล่ะก็คือ ให้ความอบอุ่น ครอบครัว เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องคะหนูก็ ขอเว้าส่ำนี้ซะก่อนลูกก็ไอเนาะจ้ะพี่น้องคะโอเคค่ะเว้ามาแล้วก็น้ำตาก็สิตกใน ก็แต่ถามว่าเขาจะ รับเฮาเข้างานบ่อันนั้นเฮายังบ่ฮู้แต่เริ่มเขาเรียกไปสัมภาษณ์จ้ะเนาะจ้ะนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีส่ำนี้หนูก็ดีใจแล้วงานพักฟื้นเจ้าของโดยการบ่สุขภาพบ่ดีแล้วก็ลางานเพื่อมาเรียนหนังสือลางานเพื่อมายืมเงินเรียนหนังสือเพื่อมา เจียนจั่วเจโอ้ยเนาะช่วยเหลือครอบครัวเพื่อเพราะว่าเฮาถ้าเฮาลางานเฮาจะบ่ได้เงินเดือนแม้แต่บาทเดียวเนาะจ้ะหมายถึงว่าบาทเดียวก็คือบ่มี แม้แต่1โครนก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะ ก็ต้องยืมเรียนจากโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ เป็นเขาเรียกว่า CSN เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องคะหนูขอจบคลิปส่ำนี้ <coughs> หนูก็เจ็บคอส่วนลูกนั่นไอไอตลอดเนาะจ้ะลูกก็ยังบ่ค่อยสำบายหนูนี่ก็เจ็บคอไอบ่สำบายเป็น asthma asthma นี่ มันเป็นตลอดมันบ่แม่นแค่เพิ่งมาเป็นหนูเป็นมาตลอด แมนวินนี่ก็เป็นมา นานเช่นกันค่ะโอเคค่ะพี่น้องคะแม่ต่ายขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ